โอ้ย แม่ครับคุณนะบ่าวโต
ครับพี่น้องครับอีกเนาะขอ
คุณนะคุณนะคุณคุณ สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ
ครับสวัสดีครับบาวตัวอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้ทักทายพ่อพี่น้องเช้าของวันที่
8ครับ
8 สิงหาคมครับบ่าวดินบ่าวโตบ่าวบอยนะครับมื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับเห็ดเผิ่งก็กำลังออกครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ชาวบ้านเพิ่นก็มากันหลายนะครับเดี๋ยวมาลุ้น <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวดินกับบ่าวโตสิได้บ่ครับมื้อนี้ ก่อนสิมานะครับบ่าวดินก็ต้มน้ำให้คุณยายทองอาบนะครับ ไอ้เป็นขั้นโตเบิดคืนครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณแม่ประจักษ์นะครับแม่ประจักษ์ขอนแก่นนะครับที่ส่งหมากระพูให้คุณยายทองนะครับขอบคุณแม่ FC ทุกๆหมองบอลครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิ่งข้าวก่ำของแท้นี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง โอ้ย
ผมมันบ่ได้ถ่ายเอาโปรไฟล์บ่ถ่ายก็ได้
พูดนะ ดอกงามๆเลยครับ
นี่ครับผมโอ้ยครับเฮ็ดเป็นข้าวก่ำครับ
พี่น้อง เบิ่งข้าวก่ำครับ พี่น้อง มันนี่ครับ เบิ่งน้ำอ้อยของแท้นะครับนี่ สุดยอดความแซ่บ พี่น้อง เมื่อวานบ่าวดินกับบ่าวโตมากับบ่เห็นครับ เบิ่งนี้ครับมันลักออก นี่เพิ่งออกครับ
ครับ
ตัดเสื้อมันไว้ครับ
ครับทางบ้านเพิ่นก็เก็บดอกนึงอยู่
พี่น้อง ดอกสวยๆเลยครับ พี่น้องมึงเห็ดมันก็ออกบ่าวโต
ครับดอกมันใหญ่เนาะ
แม่นี่มันก็น้อยๆนึง
บ่ได้ครับเข้าใจ
พี่น้องครับ
ข้างๆเนี่ยเราให้ก็ได้
บางหันนี่ เก็บเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยบางหันนี่ครับ มาพอ เห็ดปวกแดงพี่น้อง
โอ้
นะ เนี่ย
โห
พูนะพูนะ ดอกงามๆเลยแม่ๆครับ พูนะพูนะ
ขนาดครับ
โอ้ สวยงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้ย แม่ๆครับ มันเก็บเห็ด หาเห็ดเผิ่งน้ำอ้อยพ่อเห็ดปวกแดงพวกนี้ ขางามๆเลยพี่น้อง นั่นครับ สวยๆเลยครับ พี่น้องครับ นี่ครับ
ครับราคาจะสิพอครับพี่น้อง
นี่ครับ อุ้ยยุ่งหรอวะมัน
ยุ่งกับพ่อยุ่งครับยากันยุ่งกับพ่อได้ถูกครับพี่น้อง
ยุ่งกับโกด จุดกับมันเมายากันยุ่งครับพี่น้อง
โอ้ยผลครับพี่น้อง โอ้เราสุกมาใส่
นะครับ ดอกงามๆครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ พี่น้อง กำลังพ่นกันนี่ครับ
ครับดอกก็ใหญ่แต่ว่าดอกงามครับ ดอกกำลังอยู่ ตุ่มๆครับ
ถือว่าหมูงามอยู่ครับพี่น้องผม ได้ยินเสียงยาโอ้ย ได้ยินเสียงยุงบ่ครับพี่น้อง
ครับใส่กระดนตรีสด
โอ้ย มันเลี้ยงหมอลำเสียงแล้วยุง มันจุ่มตูมอยู่เลยครับแม่ๆครับ มันจุ่มตูม
เอาครับ เอาไปว่าสิเอาสองดอก บ่าวตัวคือบ่าวเพิ่นที่บ่อนเพิ่นค่อยออกยอดเดียวครับ งามครับ
ครับ
เขาฟังเสียงครับ
เพิ่งน้ำอ้อย งานนี้เอาเห็ดปวก เอาเห็ดเพิ่งน้ำอ้อยครับโอ้ยพี่น้อง โอ้ย เพิ่งน้ำอ้อยออกครับสวยๆเลยครับ โอ้ยนี่ดอกนึงเบ้าตัว
งามครับพี่น้อง
สวยงามเลยครับ พี่น้อง เนี่ย นี่ละของแสบครับพี่น้อง อุ้ย เธอมากินเห็ดน้ำอ้อยฉันทำไม
พวกหมอ
บ่าวบอยได้เต็มกระตาพี่น้องได้ยินแต่เสียง เผาโตเลย
บอกว่า
ปาด พี่น้อง
ครับ
พอเลย คุณน่ะคุณน่ะ ปาด ฟังแบบนี้บ่ โอ้ยพี่น้อง
สองดอกครับ
สวยงามเลยครับ
มาตัวครับ
พี่น้อง ขาตันๆเลยครับ
ครับ นี่ อู้ล่ะ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเลยครับ คุณน่ะ สวยๆเลยครับ ถือกระตามาแล้วไงตัว ถือกระตาอายมาเนี่ย
ตาพอ
สวยๆเลยครับพี่น้อง มาตัวพี่น้อง
อีกนิดนึงผมว่าอย่างนี้ก็
คุณ มาเอาตัวพ่อดอกหน่อยบ่เอาไปคุณล่ะพี่น้องครับ พี่น้อง เพิ่งน้ำอ้อยกำลังตุ่มๆครับแม่ๆครับ เส
แกงกันว่า
พี่น้องครับ โอ้ย พุ่นนะดอกงามๆครับแม่พี่น้องสามดอกงามๆเลยครับ
ดอกมันอยู่ที่
พี่น้อง พุ่นนะ โอ้ย
อุ้ยอ่อน
ครับสวยๆโอ้ยอีกดอกนึงครับพี่น้องครับ ปาด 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 โอ้ย พี่น้อง พุ่นนะครับ แม่พี่น้อง ปืดผู้ใดละเหยียบเบ้าตัวเหยียบเปเลดเป็ด
นะมันห้อยผมอยู่
แม่นคักๆนี่แหล้ว ผึ้งน้ำอ้อยนะครับ เบ้าโตเคีย อันนี้โมเมนเห็ดผึ้งขมนะครับเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งข้าวก่ำเห็ดผึ้งน้ำอ้อย นี่พี่น้องดอกปุ่นนะ สวยงามเลยครับ
นี่
ครับ อืดแม่ๆครับปุ่นนะ
ครับกลัวที่เห็นได้แต่ละดอก
ปุ่นนะ ปุ่นนะ
ครับ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับปุ่นนะ
เกียบเป็นบาตัวเหยียบหัวมือไอ้หินบางทางผ่านไปอย่างมัน
อย่ามาเด้อ ตีมือไว้เด้อ <laughs> ข้างในพี่น้องครับ ปากแห้งก็จะมา ของแสบนี่ครับพี่น้องมึงเนี่ย ขาเพิ่นหวานหวานแม่ๆครับ นี่พี่น้อง ทำไม ไงพี่น้องครับ มึงเนี่ย ดอกบางงามมันก็แม่ครับเอ้ยงามคือผู้เก็บนี่แหละครับ
แม่นี่บ่
แมนผู้เก็บพี่น้อง มาดอกงามแท้แม่ๆครับ นี่ ดอกสวยๆเลยครับพี่น้อง
อุ้ยมันอยู่เป็นต้นมันเพิ่งกิน
งามบ่ พี่น้อง เบิ่งเลยครับ เห็ดเพิงน้ำอ้อย ดอกสวยๆครับ พ่อเห็ดวังหันหายไปเลยพี่น้อง นะครับ พี่น้อง ครับดอกสวยๆ พี่น้องครับ งามเลยครับ อุ้ย เห็ดพี่น้อง
เดี๋ยวผมถ่ายเอาน้ำกัน
โอ้ย แม่ครับคุณเบาโต
ครับพี่น้องครับไปดินเนาะ
คุณ คุณ คุณเห็ดพร้อมกันนะ ด นี่ครับแม่ครับคุณอ่ะ
บ่ธรรมดาเด้อครับ
โอ้ คุณอ่ะคุณอ่ะ ดอกที่สวยเลยครับคุณคุณ
ครับ งามขนาด
คุณ โอ้ คุณอ่ะ น้องผมครับเก็บเก็บเก็บหามเก็บ อยู่ครับแม่ครับแม่จ๋าแม่จ๋า คุณอ่ะ คุณอ่ะแม่ครับ โอ้ งามๆเลยแม่ นะครับ เอาตัว ไอ้เก็บเด้อ ปาดพี่น้อง นี่พี่น้องครับ ปาด โอ้ยขาตันๆงามๆเลยครับ โอ้ ปาด เก็บเลย เก็บหำเก็บ
ครับสองคนครับ อายน้องครับพี่น้อง
ครับ นะ
ดอกแข็งๆเก็บเถิดได้ไหม
อลังการพี่น้อง กินหอดแม่วาดกับพ่อใหญ่จอยเด้ทางขอนแก่นน้องอิ๋วมันนะครับเคยมาเก็บน้ำกันครับมึงไงโอ้ย
คนเฮา คนที่มัน เฮ็ดจังได๋ก็มัน
เห็ดปวกแดงกับพอเห็ดผึ่งกับพอ ครับพี่น้องเห็ดปวกกับผึ่งบาน ปาดมามานแถว เห็ดปวกแดงกับพอเห็ดผึ่งกับพอพี่น้องเอ้ย พูดนะ
ปากที่ได้ยินหน้าคือนกเจ้า
ครับสองดอกงามพี่น้อง แขนมันตันครับว่าไง
ออกไปเรื่อยๆสำคัญมาที่ออก
พี่น้อง
โอ้ยครับแกเป็นลิงครับโอ้มวนแห้งครับ
บ่าวดินเต๋ครับ
มวนครับ
เต๋การข้อเห็ดลมปางงาง
ไอดิน
หาเห็ดเมื่อยๆมาพอน้ำพี่น้องเป็นตะปีนเด้อพี่น้อง ดึง ดึงดิด
เอ้ยระวังเนี้ยเราเออ
ดึงดิด ดึงดิด ดึงดิด
ไปก่อนละเว้นกรรมอยู่แล้ว
ห้ามเลียนแบบนะครับ ครับพี่น้อง บ่าวดินกับบ่าวโตกำลังหาทางออกเมียอยู่ครับ ชาวบ้านก็มาหาหลายครับ แต่ก็ตาไผตามันโศกไผโศกมันครับ ดินยังบ่ฮู้ว่าจุดใดเป็นจุดใดอยู่เดี๋ยวนี้ หลงถีบข้าตะปีนต้นเงี้ยวเรียนอยู่ครับ ครับผมสรุปผลงานการหาเห็ดครับ
วันที่8
วันที่8 สิงหาครับเพิ่งนี้พี่น้อง เห็ดเพิงน้ำอ้อยเห็ดเพิงหวาน นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับโอ้ยกินหอดแม่วาดเด้พ่อจอยเด้ กินหอดแม่แม่สุขูสุคนเด้ผู้คนมาหาเก็บกระบาวดินครับ อันนี้ของ บ่าวโตครับอันนี้ของบ่าวดินครับเพิ่งนี้ แกงแสบแกงหวานครับนี่แหละ สังคมต้องการที่พากันกลับแล้วครับหิวข้าวแล้วครับ ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตก็สิกลับแล้วครับนี่มันพี่น้องมึงเนี่ย
ครับพ่อได้ยาได้กินครับ
เห็ดผึ้ง
ครับผม
ข้าวก่ำเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับเต็มตาครับ ครับบ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับตลอดจนพ่อพี่น้องทางลาวเอ้ยไอ้ใต้ยิ่งที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดไปสู่ชีวิตทางต่างแดนครับแม่แม่
คร
FC ทางบ้านที่เขามาเยี่ยมชมฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนอีสานสาวเมอีสานพาเลาะครับ ให้พ่อพี่น้องดีๆมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับความทุกข์อย่าสุใดความเจ็บไข้อย่าสุมีสวัสดีมีชัยครับสวัสดีคร
ครัับ
บ